สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ทุกคนได้ยินบ่ค่ะ นี่คือวอใน การที่ทุกคนนะคะมีปาร์ตี้นั่นเองเนาะค่ะ Happy New Year to everyone นะคะแล้วก็ enjoy party นะคะสำหรับการที่เฮาได้เริ่มสตาร์ทปีใหม่ๆเนาะค่ะมวยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มีความสุขสนุกสนานนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ได้มีชีวิตที่ทุกคนต้องการนั่นเองเนาะค่ะ อย่างแรกนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ ที่น่ารักมากๆเลยนะคะมาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ได้ยินบ่คะ เสียงที่เขาเปิดวอนะคะ ฟังกันชัดๆทุกคนนะ นี่คือการแจ้งเตือนที่บอกว่า โอ้โห เดี๋ยวมุ้ยจะให้ดูนะคะทุกคนได้ยินเสียงนะคะ
ที่
ไฟกระพอกกระพึบนะคะ นั่นคือเสียงพลุนั่นเองเนาะค่ะทุกคนคะนี่คือความ ฉลองนะคะ การฉลอง ในปีใหม่นั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละสิ่งที่สำคัญเนาะค่ะอย่างแรกเลยเนาะค่ะก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับปี 2022 นะคะ ถ้าผู้ใดมีอีหยังที่บกพร่องนะคะ ในการที่ต่อเนื่องต่อยอดในการเหตุการณ์เหตุงานนะคะมวยก็ขอให้ปลดล็อกได้ทุกๆอย่างเลยนะคะสำหรับที่ มวยเป็นกำลังแรงใจให้ทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ จากทางฝั่งเบลเยียมโดยตรงเนาะค่ะมวยก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสนุกสนานกันนะคะบ่อยากจะให้ทุกคนซึมเศร้าในเรื่องที่บ่ดีนั่นเองเนาะค่ะ อาจจะภาพบ่ค่อยชัดนะคะ ทุกคนบางเทื่อเนาะค่ะเห็นอยู่บ่คะมันจะเป็นวิบวับวิบวับเห็นบ่อู้ยถ่ายว่าท่านคนนี้นี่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  สุดยอดเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่มวยอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ อาจจะเป็นแรง บันดาลใจน้อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญเนาะค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้เนาะบ่ว่าเฮาสิเป็นเจอปัญหาหรือเรื่องร้ายๆนะคะมวยก็อยากให้ทุกคนนะคะ พยายามผ่านมันไปให้ได้เนาะค่ะ ถึงการที่เฮามาเจอจุดนี้เนาะค่ะ มันอาจจะพังในจักหน่อยในชีวิตนะคะ แต่ว่าเรื่องทุกเรื่องมันมีทางออกทุกเมื่อและก็ทุกเวลานั่นเองเนาะค่ะ มาเจอกันในความมืดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มวยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นความ <laughs> ที่ทุกคนนะคะยินดีปรีดาเนาะสำหรับปีใหม่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆเนาะคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดนะคะ
ทุกคนคะมวยว่าฟังเสียงข้างนอกนะโอ้โหแบบว่าทุกคนยังมีความสุขสนุกสนานอยู่นะคะ ในการที่ต้อนรับปีใหม่นะคะ ถึงว่าเรื่องทุกอย่างนะคะ มันผ่านพ้นยังบ่ทันได้สุดขีดเลยนะคะ ในเรื่องวัคซีนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไวรัสทุกตัวเนาะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนาะทุกคนมื้อนี้นะ มาพร้อมเพรียงกันขนาดนะคะ เพื่อจะต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะ ยังไงก็ตามมุ้ยก็ขอให้ทุกคนเนาะค่ะ ได้มีความสุขสนุกสนานทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญเนาะคะ พระในบ้านเรานะคะ ให้ความสำคัญท่านบ้างด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้มุ้ยก็ต้องขอโตส่ำนี้แหละนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ยินดีปรีดาทุกคนเลยนะคะ ต้อนรับปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทั่วหล้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year บ๊ายบาย.